สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนฮับเข้าสู่จ้องสะใภ้สกอตแลนด์นะเจ้า วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำมันหวานนึ่งชีสนะเจ้า เฮาจะใจ๊วิธีก๋านนึ่งเอานะเจ้า เฮาจะบ่ใจ๊ก๋านอบมันนะเจ้า ส่วนผสมนะเจ้า ก็จะใจ๊มันหวานประมาณ 1 ถุง น้ำต๋าลทรายประมาณ 2 ช้อนชานะเจ้า แล้วก็ชีสใจ๊ประมาณ 8 ช้อนโต๊ะนะเจ้า
นี่นะเจ้า เฮาก็เอามันไปตัดล้างทำความสะอาด แช่น้ำเย็นไว้ประมาณ 5 นาทีนะเจ้า แล้วเฮาก็จะเอามันมานึ่ง ก่อนตี้เฮาจะใส่ชีสกับน้ำต๋าลนะเจ้า ใผบ่เกยทำลองทำดูเน่อ สูตรนี้อร่อยมากนะเจ้า ปิดฝาไว้นะเจ้า สตีม หลังจากตี้เฮานึ่งมันหวานสุกแล้วนะเจ้า เฮาก็ออกมาตัดผ่ากึ่งแบบนี้นะเจ้า สำหรับเพื่อตี้จะใส่ชีสได้นะเจ้า ต่อไปนะเจ้า จะเอาน้ำต๋าลโรยนิดหน่อย หื้อทั่วๆ ปอ เพิ่มความหอมความหวาน เสร็จแล้วเฮาก็ตักชีสนะเจ้า มายัดใส่ตรงก๋างมันนี่เลย
หลังจากตี้เฮาใส่ชีสกับน้ำต๋าลหมดแล้วนะเจ้า เฮาก็จะปิดฝา เอาไปนึ่งต่อประมาณ 2 นาทีนะเจ้า เพื่อหื้อชีสละลายนะเจ้า
หลังจากตี้เฮาใส่ชีสแล้ว เฮาเอาไปนึ่ง
อันนี้ก็คือหลังจากตี้เฮานึ่งเสร็จแล้ว ผ่านไป 2 นาทีนะเจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะเจ้า
ชอบกินชีสต้องลองเจ้า สุดยอดมาก อร่อย ตรงนี้สั่งเลิศ
เสร็จแล้วเจ้า หน้าต๋ามันหวานนึ่งชีสของเฮาก็จะได้ประมาณนี้นะเจ้า ขอบคุณตี้ฮับชมนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะเจ้า ฝากกดติดต๋าม กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อจ้องยูทูบแชนแนลของอี่แม่ตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า